ครูก็มี trick ดีๆมาฝาก ก็คือเกี่ยวกับการเลื่อนขนานในระบบพิกัดฉากที่เขากำหนดเวกเตอร์ให้เรานะคะ จริงๆที่เราฝึกทำฝึกทำกันไปเมื่อกี้ มันก็มี trick ง่ายๆ แล้วก็ เอาไว้ทำข้อสอบดีกว่าอ่ะ เออ ก็เอาไว้ง่ายๆ เอาไว้ทำข้อสอบ เอาไว้วาดรูปตามที่เขากำหนดให้อะไรอย่างเงี้ย นะ ก็ trick ที่ว่าก็คือ ถ้าเราสังเกตจากข้อหนึ่งที่เราทำมานะ ดูนะ ดูคู่อันดับนะ ดูที่คู่อันดับ จากจุดต้นแบบก็คือลบสอง หนึ่ง เลื่อนไปทางขวาห้า ลงล่างสาม หมายความว่า ยังจำคาบที่เราทวนเรื่องระบบพิกัดฉากได้ไหมคะ เลื่อนไปทางขวาเครื่องหมายบวกหรือลบ เลื่อนไปทางขวาเครื่องหมายบวก ค่าบวกเพิ่มขึ้น เลื่อนไปทางขวาค่าบวกเพิ่มขึ้นหมายความว่า จากลบสองค่ามันก็ต้องบวกเพิ่มขึ้นใช่ไหมคะ ลบสองบวกห้า ลบสองบวกไปอีกห้าเป็นเท่าไหร่คะ มีหนี้อยู่สองบาท มีหนี้อยู่สองบาท แม่ให้มาห้าบาท เอาไปใช้หนี้เขาสองบาทเหลือ สามบาทใช่ไหม มีสามบาทไหม เนี่ย เนี่ยเหลือสามบาทนะ เออ ต่อมา ค่าตัวแรกมันคือแกน x เราก็ดูแกน x ค่าตัวที่สองเนี่ยมันคือแกน y เราก็ดูแกน y ใช่ไหม แกน y เขาบอกลงล่างสาม ลงล่างสามเนี่ย ค่าต้องลดลงสาม ค่าต้องลบออกสาม ดังนั้นจากหนึ่งลบออกสาม มีเงินแค่หนึ่งบาทเองอะ แต่ต้องไปซื้อของสามบาท แสดงว่าเรามีเงินพอไหม เราไม่พอ เราติดลบ สอง ก็จะกลายเป็นตรงนี้นะคะ ติดลบ สอง นะ เอาใหม่วงไม่สวยเลย อ่า ก็จะติดลบสอง แล้วก็ สี่เนี่ย เรามีอยู่สี่ใช่ไหม เราบวกเพิ่มไปห้า เราติดหนี้อยู่สี่บาท แต่เราได้เงินมาห้าบาท แล้วเราเป็นคนดีมากเลย เราใช้หนี้ เราก็จะเหลือเงินหนึ่งบาท แล้วเราก็มีเงินอยู่สี่บาท เราลงล่างสาม ก็คือเราใช้ไปสามใช่ไหม เราลบออกสาม สี่ลบสามก็จะเหลือหนึ่ง ดังนั้นคู่อันดับใหม่ก็คือหนึ่ง หนึ่ง และคู่อันดับ C คือลบสี่ x เป็นลบสี่ y เป็นหนึ่ง x เป็นลบสี่ ลบสี่ต้องเลื่อนไปทางขวาห้า ก็คือต้องบวกเพิ่มอีกห้า ลบสี่บวกห้าก็จะกลายเป็น มีหนี้อยู่ลบสี่ ได้มาห้าบาท ก็จะกลายเป็นหนึ่ง หนึ่งอยู่นี่นะ แล้วก็ มีอยู่ มีหนี้อยู่หนึ่งบาท เอ้ย ไม่ใช่พูดผิดพูดผิด มีเงินหนึ่งบาท ลบสามก็คือ มีเงินหนึ่งบาทแต่ต้องซื้อของสามบาทใช่ไหมก็ต้องติดลบสองบาทก็จะเป็นคู่อันดับหนึ่ง ศูนย์ บางคนอาจจะยังงงครูพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ ใช่ปะอืม ก็ไม่เป็นไร ลองดูข้อสองอ่ะ ข้อสองมันเยอะอะเอาข้อสามแล้วกันเนาะ อันเนี้ยอันนี้ง่ายสุดเลยนี่ดูจากอันนี้เลย เรามีรูปต้นแบบใช่ไหมสมมุติดูแบบสมมุติดูแบบไม่ต้องมีรูปต้นแบบเลยนะ คู่อันดับแรกเนี่ยคือ A A เป็นศูนย์ หนึ่ง x เป็นศูนย์ y เป็นหนึ่ง x เริ่มที่ศูนย์นะแล้วไปทางซ้ายห้าแสดงว่ามันต้องลบห้า ศูนย์ลบห้าได้เท่าไหร่ ก็ลบห้าใช่ปะ เห็นไหมดูนี่นะดูนี่นะ ศูนย์ลบห้าก็ได้ลบห้า หนึ่งขึ้นไปสาม หนึ่งบวกสามก็กลายเป็นสี่ ต่อมาคู่อันดับ B B x เป็นสาม y เป็นศูนย์ x เป็นสามไปทางซ้ายห้าก็คือลบออกห้าหักออกห้า สามมีแค่สามแต่ต้องการหักออกตั้งห้า แสดงว่าหักไม่พอใช่ป่ะ ติดลบอีกสอง เห็นไหมคู่อันดับ B มันก็จะกลายเป็นลบสองเห็นปะ x เป็นลบสอง b prime คือพูดผิดคู่อันดับ b prime ก็จะกลายเป็น x ลบสองใช่ปะแล้ว y จากศูนย์น่ะมันขึ้นบนสามแสดงว่ามันบวกไปสาม ศูนย์บวกสามก็เป็นสามแล้วตัวสุดท้ายคือตัว c ตัว c x เป็นสี่ สี่ไปทางซ้ายห้ามีอยู่สี่ ต้องการใช้ห้าใช้ไม่พอ ติดลบหนึ่งนี่ไงติดลบหนึ่ง แล้วก็เรา y เรามีอยู่ลบสามแล้วเราต้องขึ้นบนสามมีอยู่ลบสามบวกไปอีกสามก็ จับคู่กันหมดพอดีใช้หนี้หมดพอดีหมดไปพอดีดังนั้นก็เลยเหลือศูนย์โอเคไหมโอเคปะ โอเคปะโอเคปะหวังว่าจะช่วยบางคนได้นะเพราะแบบตอนครูเป็นเด็กเองครูพอครูรู้ทริคนี้ใช่ปะ ถ้าเป็นข้อสอบแบบ ปรนัย ที่เป็นข้อสอบแบบข้อกา เราก็ไม่จำเป็นต้องวาดรูปนะเหมือนข้อสอบโอเน็ตอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่จำเป็นต้องวาดรูปก็ได้อะเราเห็นพิกัดปั๊บแล้วเราก็รู้แล้วว่าเลื่อนไปทางซ้ายเราก็แค่เอา x ไปลบห้า ถ้ามันเลื่อนไปทางขวาก็แค่เอาค่า x ไปบวก ต่อมาค่า y ถ้าขึ้นบนก็เอาไปบวก ถ้าลงล่างก็เอาไปลบแค่นี้โอเคไหมคะ